ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันกับเราชาวราศีธนู ทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามาฟังในช่องของเราอีกครั้งในวันนี้ ท่านฟังกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ แผ่ความรู้ไปสู่อีกท่านหนึ่งหรือว่า อีกหลายๆท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูร่วมกันกับเรา จะได้รับรู้ก่อนที่จะมี เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะมีทั้งดีและก็ทั้งร้าย ย่อมเกิดขึ้นกับเราได้ เรามาดูเรามาดูในเรื่องของความดี ความเฮงความปังกันบ้าง กับเราชาวราศีธนูนั้นช่วงนี้ ในเดือนมกราคมท่านก็จะเป็นคนที่ มีโชคดี ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะหยิบจับของขวัญหรือว่าท่านจะทำอะไรก็จะได้ของดีๆ บางท่านก็ได้ของขวัญจากแฟน หรือเพื่อนฝูง ก็จะเป็นของที่ดีๆทั้งนั้นบางท่านก็อยากซื้อบ้าน บางท่านก็อยากซื้อรถ ถ้าหากว่าท่านใดมีสตุ้งสตัง ท่านก็อยากได้รถป้ายแดงก็มี ช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกไว้ ชาวราศีธนูนั้นในด้านของการงาน ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าดาวพระฤหัสนั้นยังโคจร อยู่ในตำแหน่งราชาโชคอยู่ ดาวพระฤหัสยังอยู่ตำแหน่งที่เข้มแข็ง จะโคจรเป็นจุดเด่น จะทำให้การงานของชาวราศีธนูนั้น ดียิ่งขึ้น จะมีทั้งญาติผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้ความสนับสนุนในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ถ้าหากว่าท่านทำงานผิดพลาด ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ บางครั้ง หรือว่าบางท่านก็อาจจะได้งานใหม่ๆ ซึ่งงานใหม่นั้น ก็จะดีกว่างานเก่าที่ทำที่ท่านทำอยู่นั้น งานใหม่ๆนี้ก็จะเป็นงานที่ท่านนั้น เคยทำมาแต่ก่อน จนมากระทั่งบัดนี้ท่านได้งานใหม่ก็จะถือว่าเป็นงานที่ดีจะมีกำไรชีวิตอีกและก็จะมีชื่อเสียง หรือเลื่องลือกันไปไกลก็ถือว่า ภายในช่วงของเดือนมกราคมนี้ จะเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูนั้น พบกับสิ่งที่ดีๆมากมาย ต่อไปเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง ช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นช่วงที่ดีมากๆเพราะว่า ดาวพระฤหัสก็จะเดินอยู่ในตำแหน่งของการเงินในตัวของเราในช่วงนี้ ก็จะทำให้ชาวราศีธนูนั้น เปลี่ยนหรือว่าเปรียบเสมือนตัวเรานั้นตกอยู่ในขุมทรัพย์ ก็มีทรัพย์สินมากมาย ความรู้ส่วนตัวก็จะทำอะไรนั้นก็ จะมีความ กระฉับกระเฉงจะหยิบจับอะไรก็จะ เป็นผลสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นทอง ก็จะได้ในช่วงนี้เพราะว่าดวงดาวการเงินนั้น ยังอยู่ใน ดาวพระอังคารอีกเช่นเดียวกัน จะโคจรอยู่ในเรือน ที่ดี ของดาวพระฤหัสก็จะทำให้ดวงการเงินของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จึงมีรายรับมากขึ้นในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมกราคมถ้าหากว่าท่าน ได้มีอาชีพการค้าขายก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ ถ้าท่านทำงานรับราชการท่านก็จะมีโบนัสที่ดีที่งาม บางท่านนั้นจะมีเงินเดือนขึ้นอีก เรื่องเงินนั้นก็ ถือว่าไม่ขาดมือคุณจะมีใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา ในด้านของความรักนั้นถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้ว ในปีใหม่นี้ ก็ให้ท่านชวนกันไปทำบุญทำทาน กันบ้างหรือว่าไป นำเที่ยว ดูน้ำตกหรือว่าไปดูทะเลเพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตา จะเป็นการเติมความรักให้มั่นคงและยั่งยืนถาวร สืบต่อไป สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ คุณก็ยังมีเสน่ห์มาก จะมีทั้งหญิงทั้งชายนั้น เข้ามาหาหรือว่าเข้ามาคุย มาตีสนิท กับท่านอยู่เป็นประจำหรือว่าอยู่กันมากมายในช่วงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับ คุณนั้นจะเปิดใจรับหรือไม่ ในด้านเคราะห์ในช่วงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วง ก็เพราะว่าทุกอย่างนั้นผ่านพ้นมาแล้ว จะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ความดันไขมันนั้นก็ยังคงที่ จะดีกว่าเดิม สรุปโดยรวมก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้น ในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีโชคมีลาภ ตลอดไป ก็ขอทุกท่านนั้นฟังเราแล้วก็ช่วยกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีกก็จะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ